บายดี อยู่ดีมีแฮงครับพี่น้องครับ <coughs> 7 โมงเช้าพี่น้องตอนนี้ <coughs> ผู้ข้าย่างมาพ้อฮอยเขาเจ้า อันนี้มันอยู่หน้าวัด แต่มื้อวานมันเป็นร้านค้าบังกะเทิง บ่ได้ออกมาทางนี้นำ <coughs> ฮอยเขาเจ้าขุดพี่น้อง คือสิแม่นที่มาของคำว่าบุ บุ หรือภาษาทางเมืองโคราชเขาเจ้าเป็น น่าสิเป็นปราสาทเก่าเมืองเก่าบ่ครับ หม่องนี้แหมครับ ซากปรักหักพัง หลักฐาน <coughs> หินศิลาแลง <coughs> ต้องมีที่มาล่ะพี่น้อง แต่ผู้ข้าบ่มีข้อมูล ต้องขออภัยพี่น้องหลายๆ เด้อ มันมีป้ายอยู่ทางพุ้นเด้อย่างไปเบิ่งให้พี่น้องครับ ลักษณะคล้ายๆ กับปราสาททั่วไปที่เฮาเห็น ทางหินคือจั่งปราสาทเมืองต่ำ <coughs> ปราสาทเขาพนมรุ้ง ปราสาทหลายๆ หม่อง โอ้ อันนี้มีลวดลายพร้อมพี่น้อง ก้อนนี้ มีลวดลาย รูปต่างๆ แต่เบิ่งบ่ออกปานใดครับพี่น้อง เบิ่งบ่ออกว่ารูปอิหยังครับ คล้ายๆ กับพระปิดตาที่เฮาเห็นอยู่นำไอ้ฝาผนังก็มีครับ อันนี้เพิ่นเอาขึ้นมาจากบ่อบ่นี่ครับ <coughs> ขออภัยพี่น้อง เอานี่คันเป็นลายเก่าก็ถือว่าดีๆ สมบูรณ์อยู่นี่พี่น้องนี่ลายนี่ คันเป็นลายเก่าแต่เก่าแต่เก่าแต่เดิมเนี่ย ผมคิดว่าเป็นลายเก่าครับนี่ ถือว่าสมบูรณ์ครับนี่ โอ้ สุดยอด ของแต่เห็นครับพี่น้อง พอมาเพิ่นก็ปิดสังกะสีฝั่งนี้แล้วแม่ ผมก็บ่ได้ออกมาทางนี้เลยครับ บ่ฮู้ว่ามันมีจั่งซี้ ได้ยินแต่ว่า บ่คิดว่ามันสิเป็นแบบ เป็นปราสาทเก่าครับ อันนี้ก็สิเป็นเก็บขึ้นมาจากบ่อครับ ที่ขุดได้ มันเป็นอ่างน้ำบ่ แบบนี้ไหม โอ้ พี่น้องครับ ความรู้ใหม่ ความรู้ใหม่ สาธุ บรรพบุรุษ ผู้เฮ็ดผู้สร้างไว้ให้รุ่นลูกรุ่นหลานเฮาได้เบิ่ง น่าสิเป็นที่มาของคำว่าบุใหญ่บ่พี่น้อง ต้องแม่นครับ ผู้ข้าก็คาดการณ์ว่าต้องแม่น แต่ว่าคันบ่ถูกต้องจั่งใดก็ขออภัยพี่น้อง นี่ครับ ซากปรักหักพัง ซากปราสาท เป็นปราสาท ปราสาทเก่าครับ ก็ยังเห็นเป็นหลักฐานอยู่นี่ครับ เพิ่นน่าสิบูรณะครับ เพราะว่าล้อมสถานที่ไว้แล้ว น่าสิบูรณะสถานที่ขึ้น อันนี้ก็สิมีความเกี่ยวเนื่องกับปราสาทพิมายบ่บุพี่น้อง ปราสาทหินพิมาย เพราะว่ามันตกค่อนย้อนมาทางนี้เด้ บ่คือทางเขาพนมรุ้ง ทางปราสาทเมืองต่ำ ทางเขาอังคาร ทางเขาไปบัด ทางนั้น แถวนั้นสิเกี่ยวเนื่องกันครับ ประวัติศาสตร์ ถ้าอันนี้ไกลออกมาครับ ไกลออกมาทาง มันก็ขึ้นจังหวัดโคราชเนาะพี่น้อง เกี่ยวเนื่องกับปราสาทหินพิมายบ่ แล้วไปเบิ่งป้ายข้างหน้า น่าสิให้ความรู้ได้หลายเติบ ไปเบิ่งกันครับว่ามันมีหยัง เป็นปราสาทหยัง เพราะเมื่อวานทีมงานเฮาก็บ่ได้เข้าทางนี้พี่น้อง มันถนนแคบทางนี้ เทิงเขาเจ้าตั้งร้านค้าร้านขายเรียบร้อยแล้ว มันก็เลยเข้ามาบ่ได้ ไปเข้าอีกทางหนึ่งก็แล้วก็บ่ได้ย่างมาทางนี้ซ้ำ ออกมาตอนแลงเขาเจ้าก็ตั้งร้านค้าเต็มถนนนี่ครับ มันเหลียวบ่เห็นเลยครับ จุดนี้เหลียวบ่เห็น ผู้ข้าย่างออกมาเบิ่งข้างนอก เมื่อวานก็บ่เห็นนี่ครับ ร้านค้ามันบังนะ นี่พาพี่น้องมาเบิ่งครับ น่าจะเป็นที่มาคำว่าบุใหญ่ ปราสาทบ้านบุใหญ่แม่นอีหลีแหละครับพี่น้อง โบราณสถานปราสาทบ้านบุใหญ่ ตำบลสูงเนินครับ อำเภอสูงเนิน โอ้ โบราณสถาน โอ้ นี่ครับ เพิ่นขุดขึ้นจากนี่ครับ โบราณสถานบ้านบุใหญ่ <coughs> นี่ครับ มีภาพตอนเพิ่นทำงานใส่แมคโครมาซอยยกเป็นบางจุด ใส่แฮงคนนำ แบบสันนิษฐาน นี่ครับ แบบเพิ่นคาดว่าตัวปราสาทเก่าสิเป็นแบบนี้ครับ สันนิษฐานครับ โบราณวัตถุชิ้นเด่นจากโครงการขุดแต่งโบราณสถานปราสาทบ้านบุใหญ่ ตำบลสูงเนิน <coughs> ขุดขึ้นจากนี้ครับพี่น้อง ป้ายนี้เขียนว่า พระราชบัญญัติโบราณสถาน โบราณวัตถุ ศิลปวัตถุ และพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติ ปราสาทบ้านบุใหญ่ ตั้งอยู่ที่บ้านบุใหญ่ สูงเนิน โคราช สภาพทั่วไปพื้นที่เป็นเนินเล็กๆ มีก้อนหินทรายอันเป็นสิ่งก่อสร้างของปราสาทในศิลปะขอม พังทลายกระจายตามบริเวณโดยรอบ มีรูปทรงของอาคารสถาปัตยกรรม องค์ประกอบทางสถาปัตยกรรมบางชิ้น ฐานบัวกรอบเสาประตูทับหลัง บัวยอด กำหนดอายุราวพุทธศตวรรษที่ 16 ถึง 18 16 ถึง 18 ครับ พุทธศตวรรษ 16 ถึง 18 ครับพี่น้อง แต่เพิ่งฮู้เนาะพี่น้องเนาะ ของตาฮู้ว่ามีสถานที่แบบนี้ อันนี้เป็น ถือว่าเป็นชิ้นส่วนเนาะ มันซากปรักหักพัง มันก็หลายปีแล้วพี่น้อง เก็บขึ้นมาจากบ่อ จากหม่องปราสาทนี่แหละครับ ผู้ข้าเอิ้นบ่อ หม่องตั้งของปราสาทนี่ครับ ยังเป็นฐานนี้อยู่ใต้ดินก็สิยังอีกอยู่หลายชั้นอยู่เด้อพี่น้อง ผมว่าเพิ่นก็สิบ่ทันได้ขุดลงไป เพราะอันนี้เป็นรูปปราสาท ปราสาทบุใหญ่ เอา ความฮู้ใหม่พี่น้อง ผู้ข้าบ่ฮู้ เคยฮู้มาก่อนอีหลี บังเอิญย่างออกมาเล่นทางหน้างาน ผู้ข้ามักจั่งซี้ล่ะ เวลาช่วงนี้ก็ช่วงรอทีมงานเฮาขึ้นของอยู่ ก็เลยย่างสำรวจบริเวณโดยรอบ ก็มาเห็นนี่แหละพี่น้อง ก็เลยถ่าย ถือโอกาสถ่ายให้พี่น้องได้เบิ่ง เคยได้ยินแต่ชื่อนั่นแหละครับ แต่บ่ฮู้จักว่ามันมีอิหยังอยู่สถานที่นี่ บ้านบุใหญ่ บ้านบุใหญ่ ก็นึกว่าเป็นชื่อเอิ้นธรรมดา ที่จริงมันก็มีที่มาอยู่ มีปราสาท มีหยัง นี่ครับ บริเวณโดยรอบ พุทธศตวรรษที่ 16 ถึง 18 จักปีล่ะพี่น้อง ผู้ข้าก็บ่ฮู้คือกัน โดนเติบครับ ตั้งแต่สมัยเฮาเป็นลมเป็นแล้งพู้นล่ะ บ่ทันได้เกิดดอก บ่ทันได้เกิดจักคนดอก จนว่าพังทลายปานนี้ เอา ขอบคุณบรรพชนบรรพบุรุษทั้งหลาย ที่เฮ็ดที่สร้างที่แปลงไว้ให้ลูกให้หลาน คนรุ่นหลังได้เบิ่ง ขอบคุณพี่น้องหลายๆ ครับผม ถือโอกาสถ่ายให้พี่น้องได้เบิ่ง บ่มีคนในคลิปพอคนนะครับ คลิปนี้มีตั้งแต่ก้อนหินครับ หินทรายว่าซั่น ว่าเพิ่นว่าหินทรายมาประกอบเป็น โอ้ สมัยแต่กี้เนาะ ขนาดบ่มีเครื่องมือทันสมัย เขาเจ้าเฮ็ดได้จั่งใดบ่ เครื่องมือทันสมัยอิหยังก็บ่มี สมัยโบราณเนาะ อัดรูปแบบออกมางาม แต่ละอันมีลายนั่นลายนี่ แล้วก็ก้อนใหญ่ ยกจั่งใดซั่นเด้พี่น้อง มันบ่แม่นเบาเด้นี่ ขอบคุณพี่น้องหลายๆ ครับผม พ้อกันคลิปหน้าครับ สวัสดี บ๊ายบาย ปูนๆ